เปิดเสียง
ก็ขอขอบคุณพี่ทีมงานที่ จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาทำให้น้องเตยหอมได้ ทำสมาธิ
คือของขวัญนี่สำคัญนะสำหรับเด็กๆเนาะ ต้องขอขอบคุณโมทนาบุญผู้ใหญ่ใจดีนะที่ส่งกันมาเนี่ย เด็กกับของขวัญขนมเนี่ยเป็นของคู่กัน แม้จะไม่เจอตัวจริง แต่ว่าเราก็มีไปรษณีย์ส่งเนาะ มีเคอรี่มีอะไรต่างๆส่งไปถึงที่ได้หมดเลย ช่วงจับรางวัลเนี่ย หรือช่วงตอบคำถามที่มีรางวัลให้เนี่ย เราจะจ้องตาแป๋วเลยนะ จ้องตาเป็นมันเลย โดยเฉพาะบางที ลูกล้อหมุนน่ะชื่อเยอะๆเนาะ น้องบางคนได้เนี่ย ถึงกับกระโดดเลยนะกระโดดแบบโหกระโดดไปในบ้านเลยอย่างเงี้ยก็ดีใจมากเลยอย่างเงี้ยเนาะกาแฟเนเจอร์กิฟเนาะอันนี้ก็สำคัญนะ
ดิวดีเพื่อหุ่นดี เด็กหญิงชยาดาเต็มดวงค่ะ คุณกิติศักดิ์ คุณนิพา นางสาวณัฐพร พิชชาออนสุข
กาแฟเนเจอร์กิฟมอบให้ทั้งเซตเลยนะครับ เอามือปิดปากหาวอยู่ต้องการเนเจอร์กิฟอย่างด่วนเลยตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับคุณครูปริตา